ทุกคนมีตังจะพาทุกคนไปดูแม่ทำเมนู
น้ำ แม่ ห
หมูคลุกฝุ่นเมนูนี้นะนะ แม่ไปเจอในเพจมา เห็นไหมครับ ในรูปดูน่ากินไหมครับก่อนอื่นเลยล้างหมูให้สะอาด ใส่น้ำตาลทรายพริกป่นข้าวคั่ว น้ำมันหอย และน้ำปลาจากนั้นก็คลุกให้เข้ากัน
จาก
ใครไม่ชอบกินหวานแนะนำให้ใส่น้ำตาลทรายน้อยลงนะคะ
แนะ
เออแม่ครับมันคนละสีกันเลยนะคะ แต่น้ำมิตรเป็นกำลังใจให้ จากนั้นเอาหมูใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน ตั้งความร้อนไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา ยี่สิบ นาที อย่าลืมกลับหมูด้วยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว มาลุ้นกันโหแม่ครับทำไมเสียงมันแตกต่างกันจุงเลยครับ เดี๋ยวมาวัดที่รสชาติละกัน
ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้
มาทำน้ำจิ้มแจ่วกันต่อครับ ใส่น้ำมะขามข้าวคั่ว
พริกป่น
น้ำตาลทราย
ผักชี มะนาว
และน้ำปลา จากนั้นคนให้เข้ากันปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับ
ปรุง
แม่บอกว่า
สูตร
อาจจะต่างจากเพจนิดหน่อย อย่าลืมใส่อูมามิด้วยนะคะ สีมันช่างแตกต่างกันจริงๆ ผมขอไปตามป๊าป๊าก่อนนะคะ แม่บอกว่าให้มาชิม หน่วยกล้าตายจริงๆ สรุปแล้วป๊าป๊าบอกว่าแม่ทำอร่อยมากเลยครับ
อืม อืมได้แล้ว
แม่บอกว่าให้ป๊ามาชิม แต่นี่กินก็อิ่มเลยนะคะป๊าป๊า